เห็นนะครับผมนะว่า ความพร้อมเป็นอย่างไรนะครับ
พี่ชาติคะขอเปิดรายการขออยู่คู่ก่อนค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะคะอย่าว่ากันเพราะว่าแดดเปรี้ยงจริงๆค่ะ เดี๋ยวขอสัญญาณนะคะถ้าครบแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ๆทีมงานพี่หนุ่มเองนะคะหรือว่าพี่ๆจะยกมือนะคะว่าพร้อมเพรียงกันแล้วนะคะตอนนี้ใครที่ไลฟ์สดอยู่นะคะก็สามารถไลฟ์ใครที่อยากจองเหรียญไปด้านในนะคะเดี๋ยวโอขออนุญาตเปิดรายการ
เปิดรายการ หลวงปู่สายทองนะครับแล้วก็หลวงปู่สดนะครับ
ถ้าได้ยินแล้วนะคะกราบนมัสการหลวง
ผม